ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าบริษัทที่ผมเคยทำงานเนี่ยเขานี่ไม่ได้สนใจนะครับว่าคนที่มาสมัครงานเนี่ยจะเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ คือที่เนี่ยเขาจะดูที่โปรไฟล์ดีไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าจบมดีๆมดังๆ หรือว่าจบป.โท หรือว่ากำลังศึกษาป.โทอยู่เนี่ยเขาก็จะสนใจเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งคนเขมรหรือว่าหนุ่มเขมรคนนี้เขาก็เข้าเงื่อนไขนะครับ ที่เขาอ่ะกำลังเรียนป.โทอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ก็เรียนด้านนี้แหละครับ ด้านเกี่ยวกับสื่อมัลติมีเดียครีเอทีฟนะครับเขาเรียนที่มหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ ย่านชานเมืองหน่อย ทางบริษัทเนี่ยก็เรียกพี่คนนี้เขามาสัมภาษณ์งานนะครับ ซึ่งโอ้ บริษัทนี้มันจะบ้าวุฒิกันไปไหนวะเนี่ย <laughs> ชอบรับคน เรียนวุฒิป.โทนะครับ หรือไม่ก็เรียนป.โทอยู่ก็ชอบรับนะครับ ซึ่งพวกนี้เขาก็จะเรียกเงินเดือนสูงๆนะครับ คือทางบริษัทเนี่ยก็ไปเรียกเขามาสัมภาษณ์งานตามปกตินั่นแหละ ก็พอเขาสัมภาษณ์เสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ย พอเขากลับไปนะครับ พี่ผู้หญิง HR ในบริษัทเนี่ยเขาก็เดินมาเมาส์ให้ฟังทันทีนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยแกจะไม่เมาส์คนที่มาสัมภาษณ์งานนะ แต่ว่าวันนี้อยู่ดีๆ แกก็เดินมาเมาส์เฉยเลยเว้ย คือมันแปลกอะเหมือนแกอยากจะเมาส์มากอะไรประมาณนี้นะครับ